นะ
จริงๆมันไม่ใช่แค่42 ล้านหรอก
อ่า
จริงๆมันมากกว่านั้นแล้วมันก็ใช้
คือ
ไม่อยากจะขึ้นลงขึ้นศาลอีกนะเพราะว่าเคยขึ้นไปละครั้งหนึ่งนะเรื่องนี้
อืม
ใช้ตึกแห่งหนึ่งแหละ ตึกตรงนั้นนะชั้นหนึ่งมีที่จอดรถ เอารถขึ้นไปปุ๊บเงินขึ้นปั๊บแล้วลงมาปุ๊บไปเลย ใช้มากกว่านั้นค่ะ ไม่ได้คุณจะเห็นค่ะไปดูไปค้นหาเสื้อคิวค้นหาสิในการชุมนุมเสื้อแดงเนี่ยเราจะเห็นใครเยาวเลศเยาวภายิ่งลักษณ์
อืมหมดบ้านแหละ
หมดบ้านอ่ะ
หมดบ้านเลย นะ ตอนนั้นมันมีข่าวนะ
หมดบ้าน
เฉพาะค่าทำเสื้ออย่างเดียวอ่ะ
ทำเสื้ออย่างเดียว
เสื้อยืดอ่ะ
คนเสื้อแดงเนี่ย
เออเสื้อยืดเนี่ยโอ้โหมหาศาลเลยส่วนต่างเนี่ยนะ
ไม่ถึงกินกันนะ
ใช่ <laughs> มันมีส่วนต่างมหาศาลเลยนะ
ใช
คือ่เสื้อเนี่ยถ้ายิ่งทำเยอะ ยิ่งถูกถูกไหม
ใช่
เออแต่นี่บินไปเสนอราคาไปให้นายเนี่ยนะ
แล้วเวทีนะ
เออ
เวทีเครื่องเสียงไฟ แล้วค่ากาดค่าน้ำค่าน้ำแข็ง
อ่า
ค่าผ้าเย็นค่าอาหารทุกค่าต่างๆมีราคาที่ทักษิณต้องจ่ายเพื่อให้กูได้ขึ้น
อืม
ทีวีที่ราชประสงค์และปลุกระดมพี่น้องประชาชนให้เล่าร้อนจากนั้นพี่น้องประชาชนซึ่งตากแดดตากฝนคือวิธีการของคอมมิวนิสต์นะคือให้อยู่ตรงนั้นน่ะบนถนนเส้นนั้นน่ะตากแดดตากฝนอดทนอดทนอดทน
อืม
วันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าสุดท้ายเปี้ยงลุกขึ้นฮือเลยเราจะเห็นไหมคะตอนนั้นเราเห็นเอาภาพนิ่งก็ได้ในหนังสือประเทศไทยของเราอย่าให้ใครเผาอีกอ่ะมีภาพนิ่งถือเลยนะผู้ชายคนนั้นอ่ะภาพไม่ได้ตัดต่อนะคะสมัยก่อนตัดต่อไม่ได้ดีอย่างนี้ถือถังแก๊สเลย
อืม
แล้วเดินเข้าไปที่เซ็นทรัลเวิลด์เลยภาพนิ่งภาพนั้นเนี่ยสมัยก่อนนั้นคอมพิวเตอร์มันยังไม่ได้ค่อยได้ดีอะไรเท่าไหร่นะ
อืม ยังไม่มี AI อะไรแบบนี้อ่า
ถือถังแก๊สเลยแล้วกำลังจะทำท่าเคลี้ยงเข้าไปแล้วมันก็เคลี้ยงเข้าไปจริงๆระเบิดที่เราได้ยินตูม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 หนึ่งมาจากแก๊สสองมาจากการทำระเบิดที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์
อืม อืมโลมอตอฟโลมอตอฟอ่าเขาเรียกโลมอตอฟ
เป็นขวดขวดแล้วปาเข้าไปปาเข้าไปปาไปแต่สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่ามันน่าในสำนวนการตรวจสอบมันน่าจะต้องมีอะไรอยู่ในนั้นก่อน
อืม
อยู่ในนั้นก่อน
มันถึงระเบิดใหญ่ใช่ไหมอ่า
มันถึงระเบิดใหญ่เพื่อมันทำให้ยวงเนี่ยทั้งยวงของเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยมันหล่นลงมาได้ แล้วเจ้าของเขาให้สัมภาษณ์ภายหลังเลยว่ากระจกของเขาเนี่ยนะไม่ได้แตกได้ง่ายๆไม่ได้เขาไม่ทำห้างกระจก
อืม
ไม่ได้แตกได้ง่ายๆแต่พอมันแตกได้อะ
อืม กระจกเกรดดีหนา
มันแสดงว่ามันจะต้องผ่านความร้อนสูงมากอะ อะไรที่ทำให้เกิดความร้อนสูงมากแล้วตอนนั้นเนี่ยเมียใครบางคนขับรถเบนซ์หนี
อืม
ไปเจอทหารเปิดมาข้างหลังปืนสั้นปืนยาวเพชรนิลจินดาเต็มไปหมด ปืนสั้นปืนยาวรู้ว่ามึงเอามาจากไหนเพชรนินจินดามึงเอามาจากไหนพี่กอง
อ่า ก็แถวนั้นแหละเออ
ก็แถวนั้นแหละ และตอนนั้นเราเห็นไหมพอทหารเขาไอ้คนขึ้นรถ
<laughs> อ่า
หูทุกคนมีถุงใบโตๆใบโตๆหมดเลยมีเน็กไทหลุดออกมามีเสื้อมีกระโปรง
อ่า เหมือนดูข่าวต่างประเทศใช่ไหมแถวแบบในอเมริกาในยุโรปที่เวลา อ่า
ปล้น
มีจลาจลมีอะไรอย่างเงี้ยคนเข้าไปบุกห้างกันอ่ะ
เหมือนกันเลยแล้วจะจำได้ไหมพระถือกระเป๋าหลุยส์วิตตองอ่ะ
โกยโกยโกยมา เออเออ
ข้างละ3ใบ 4ใบ
มีภาพนะมีภาพนะ
<laughs> พระถือกระเป๋าเนี่ยค่ะ
คือจุดพออยู่ตรงราชประสงค์เนี่ยเขาก็บิ้วไงเราคนจนนี่พวกคนรวย
บิว ใช่
จะมาการปราศัยกันต่างๆก็จะมีแบบนี้อะไรแบบเนี้ย
นั่นฟ้านี่เราดิน ณัฐวุฒินี่แหละป่าเปลาะฟ้ากับดินดินกับฟ้าฟ้าเคยมองเห็นดินได้ยินเสียงดินหรือไม่ทุกวันมันปลุกระดมมวลชนทุกวันและไอ้คนที่ปลุกระดมมันอยู่ไหนรู้ไหมท่านผู้ชมพอตกดึกมันมีตำรวจมาเว้ยคุ้มครองเว้ย คุ้มครองและเอาไปนอนที่ดีๆแต่ชาวบ้านนอนกลางดินกินกลางทราย พวกเรานี่นอนกลางดินกินกลางทรายนะ อันนี้นี่ตอนที่เขาไปเยี่ยมกันที่เขมรใช่ไหม
เขมร
แล้วร้องเพลงช่างแม่มึง อ่ะ
Let it be ช่างแม่มันช่างแม่มันเนี่ย
ช่างแม่มันมีคลิปมาแต่หาคลิปช่างแม่มันช่างแม่มันตอนนั้นตูยังอยู่กับเต้นกอดแก้วพิกุลทองปลดรูปที่มีทุกบ้าน
อ่า
บ้านไหนมีรูปปลดเลย
อืม
มึงมาบ้านกูเลยกอดแก้วพิกุลทองอยู่นี่หลักสี่เลยนี่ไงถังแก๊สเห็นไหม ถังแก๊สเลย ถือถังแก๊สปาเข้าไปอ่ะแล้วจำได้ไหมว่ารถจะเข้าไปดับเพลิงมันเอาปืนยิง
อืม อืมอืม
ปืนเอามาจากไหน นี่อ่ะเห็นไหมอันนี้อยู่ในสำนวนหมดเลยนะภาพที่1 2 3 4อยู่ในสำนวนหมดเลย คำถามคือคนพวกนี้เอาอาวุธมาจากไหน อาวุธล่องมาที่คลองแสนแสบได้ยังไงอาวุธมาจากริมชายแดนเขมรใช่หรือไม่และผ่านมาได้ยังไงตำรวจรู้เห็นเป็นใจใช่หรือไม่ผ่านเข้ามาผ่านเข้ามาจนทั้งล่องจากคลองแสนแสบขึ้นมาในที่ที่หนึ่งแล้วซุกเอาไว้ในนั้น เพราะว่าเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดคนไม่รู้คนไม่เห็นบาปกรรมตามสนองอ่ะเอาว่าอย่างนี้
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ประเทศไทยของเราอย่าให้ใครเผาอีกเด็ดขาดมันมีภาพที่เซ็นทรัลวันอะเซ็นทรัลวันที่โอ้โหละเนระนะ
เซ็นเตอร์วัน
อันนี้คือเซ็นทรัลเวิลด์
อ่า
ถูกไหม
อ่า
เซ็นทรัลเวิลด์แล้วจากเซ็นทรัลเวิลด์ไปเนี่ยเขาก็ไล่เลยไล่เผาเลย
ไปทางไอ้ซอยรางน้ำ
ไล่เผาไปที่ ไม่ไล่เผาสยามสแควร์แล้วจะไปเผาสยามพารากอนจะไปบุกวังสระปทุมไง
อืม อืม อืม
แต่ขอโทษทีนะ มันไอ้ตรงสี่แยกราชประสงค์นะ ตรงที่เขาอยู่ในสี่แยกราชประสงค์นะ เกสรพลาซ่าเนี่ยเปิดช้ากว่าใครเพื่อนเลยเพราะต้องเคลียร์ทุกอย่างหมดเลยและข้างในโดนปล้นเละนะคะถัดมาคือโรงแรมอินเตอร์คอนแล้วก็โรงแรมด้านอีกด้านหนึ่งเนี่ยอมรินทร์พลาซ่า แล้วเซ็นทรัลเวิลด์โดนปล้นเรียบเลยนะ และถัดไปจากอมรินทร์พลาซ่าเนี่ยโรงแรมเอราวัณถัดไปถัดไปมีร้านค้าอะไรเนี่ยมีทั้งรอยกระสุน
อืม
งานปล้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 นเรียบเลยนะ แต่มันข้ามสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปเว้ย สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยไม่ได้โดนแตะอะไรเลยโรงพยาบาลจุฬายังโดนเลยสมเด็จพระสังฆราชต้องเสด็จ
อืม อ่าอ่าจำได้พายัพปั้นเกตนำไป
ไอ้พยัพปั้นเกตนี่แหละมันบุกเข้าไปในโรงพยาบาลจุฬาขณะที่สมเด็จพระสังฆราชประทับอยู่ที่นั่นคนเจ็บคนป่วยอยู่ที่นั่นมันกล่าวหาว่าเอาทหารไปซุกไว้ในนั้น
อืม
แล้วก็ทำไม้รวกอ่ะทำกำแพงอ่ะ
อ๋อ
ทำกำแพงขึ้นมาจนไปปิดห้อง ER เขาต้องขอเปิดพอขอเปิดปุ๊บเขาได้เห็นว่าพวกนี้มีอาวุธเต็มไปหมดเลยดังนั้นจึงเป็นเหตุที่ทำให้โรงพยาบาลจุฬาที่เปิดมา100 กว่าปีต้องปิด แล้วย้ายคนป่วยไปอยู่ในตึกตอนนั้นตึกภูมิสิริยังสร้างไม่เสร็จคนป่วยต้องนอนกับพื้น ต่อตะปูแขวนอะแขวนน้ำเกลือแขวนยาแบบอะไรทุเรศทุลังอะนี่คือสิ่งที่ทักษิณทำคนพวกนี้จะทำไม่ได้เลยถ้าไม่มีเงินทักษิณและทักษิณกลับมาอีกแล้วมาควบรวมกิจการอีกแล้วทำแบบเดิมอีกแล้วแต่ว่าเราจะต้องไม่ให้เหตุการณ์ของบ้านเราย้อนกลับไปเหมือนเดิมบ้านเราต้องไม่เจ็บพวกเราต้องไม่ตายเราต้องมีวิธีการที่จะต่อสู้กับทักษิณด้วยออนไลน์นี่แหละ
อ่า
มึงมาคำหนึ่งกูมาคำหนึ่งลูกมึงอ่านโพยได้นี่กระจอกมากเลยขนาดอีปูแน่คนนี้ยังล้มมาแล้วเลยถูกไหมฮะ
ช่างแม่งมันได้แล้วครับ เพลงช่างแม่งมันทำไหมครับ
อะไรนะฮะ
เพลงช่างแม่งมันนะครับ
อ๋อ
Let it be อะไรครับ
ตอนที่พรุ่งนี้ไปเยี่ยมที่เขมรใช่ไหม
อ่าอ่าใช่ใช่
ชื่อภาษาอังกฤษว่า Let it be
แล้วภาษาไทยแปลว่า
ช่างแม่มัน
ก็ ขออนุญาตนะฮะท่านฮะ เพลงชื่อ Let It Be ถ้าแปลภาษาไทยว่าช่างแม่มันแสดงว่าในยุคนั้นมีการขายแม่เป็นกิโลเท่านั้นเองนะฮะ ไม่ได้เป็นเรื่องหยาบคายอะไรเลยครับ ก็เพราะเป็นกิโลครับเป็นกิโล
คือ มันเหมือนกับเพลงของคนเก็บกด ต้องอยู่เมืองนอกนาน
ครับ
ก็เลยไม่รู้จะตอบหาคำตอบไม่เจอต้องบอกว่า let it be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  จะเป็นจะตายก็ช่างแม่มันช่างแม่มัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคโน้น
แม่มัน ช่างแม่มัน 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 ช่างแม่มัน
อืม
พ่อของนายก ทีนี้วันนั้นเนี่ยคนเสื้อแดงเนี่ยทะลักกันมาอยู่ที่กัมพูชาหมด มันจะเป็นที่มาที่ฮุนเซนเนี่ยมาเยี่ยมทักษิณก่อนคนแรกเลย
อืม
แล้วเป็นที่มาที่อุ๊งอิ๊งก็ไปเยี่ยมฮุนเซนก่อนคนแรกเลย แล้วเดี๋ยวเราเจอลูกฮุนเซนอยู่ที่
เนี่ยวัน
สปป.ลาว
นี้ไปมีประชุมทวิภาคีกันนะคุณมาเน็ต
ใช่ วันนั้นเนี่ยคนที่ไปอยู่ที่กัมพูชาทั้งหมดเนี่ยวิสาคัญทัพแต่งเพลง เพลงนี้เนี่ยตอนนั้นในเมืองไทยเรียกว่าสรรเสริญฮุนเซนไปฟังค่ะ
เซนที่ดูแลพวกเรานะครับทั้งหมด อดิศรเพียงเกตนะครับ พวกเราวิสาคันทัพนะครับไพจิตรอักษรณรงค์และอีกหลายคนรวมทั้งวันนี้ได้ให้แผ่นดินถิ่นเกิด มานะครับมาแล้วก็ท่านทักษิณชินวัตรก็ มาเป็นพระเอกในวันนี้นะครับขอร้องเพลงที่ผมแต่งชื่อเพลงว่าอคุณสมเด็จเดโจฮุนเซนครับ
ครับท่านอดิศรเพ็งเกตจะร่วมร้องเพลงด้วยนะฮะอาจารย์ประชันจากวังสามหมอนะครับไปที่รถนะฮะอาจารย์ประชันนะครับ
เปิดได้เลยครับ
ประธานเอเชียอัปเดตครับ
ร้องเรื่องกัมพูเชีย ร้องเรื่องพนมเป็น ดาวตามสมเด็จ เดโช ฮุนเซน ร้องเรื่องกัมพูเชียร้องเรื่องพนมเป็น ดาวตามสมเด็จ เดโช ฮุนเซน เลือดนองท่วมน้ำตา สู้มาอย่างกล้าหาญขับไล่ผู้รุกรานอุดมการณ์ประชาชน
กัมพูชาได้เปิดฉากยิงปะทะกับทหารไทยครับ ทหารกัมพูชานะครับได้เปิดฉากยิงปะทะกับทหารไทยที่บริเวณ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็ทราบไหมคะว่าผัวเมียคู่เนี้ยตอนเนี้ย
ก็ไป
ไม่ผัวไม่สบาย
ตกระกำลำบากอยู่นะคุณวิสาก็ป่วยหนัก
อืม อดิศรช่วยไหม
ไม่รู้ช่วยแต่ว่าคือดูแล้วก็
แต่เห็นไหมว่าเห็นคนอย่างอดิศรเห็นคนอย่างตุดเต้นมาเต้นมา
เต้นก็เป็นคนตลกนะต่อท้ายต่ออีกนิดนึงนะ
ตลกบริโภค
<laughs>
ส่วนอดิศรก็พอกันพอกัน
พอกันแล้วก็คือมาดูย้อนหลังนะพี่ปองมาดูแล้วรู้สึกแบบอย่างคุณวิสาเนี่ยคุณวิสาเนี่ยเป็นเจ้าของบทกวีที่พวกฝ่ายซ้ายพวกนักกิจกรรมจะท่องกันติดปากกันนะไม่มีอำนาจใดในโลกล่าเนี่ยผู้ปกครองต่างมาแล้วสาบสูญไม่มีอำนาจใดล้ำเลิศไม่มีใครล้ำเลิศนะเทิดทูนประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไปเนี่ยฟ้าสีทองผ่องอำไพนี่แหละ
อืม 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 อืมอืม อืม อืมอืม
นะ แล้วก็ ไปแต่งเพลง ยกย่องสรรเสริญใช้คำว่าสรรเสริญบารมี
อืม
นะโอ้ดูแล้วความรู้สึกเราคือมัน
อืม
แม่มันทุเรศนะ
สมเด็จมหาเดโชชัยฮุนเซน
นะ